สวัสดีครับแฟนๆ E-League Thailand ทุกท่านครับขอพาทุกท่านไปพบกับ HIGHLIGHTS ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพบกับโปลิศเทโร เกมเริ่มครับบุรีรัมย์ครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ โอนิวครับ โอนิว ครองบอลอยู่แล้วไหลไหลมาสุดท้ายเปิดตาไหลต่อมาหูติดนิดนึงครับ บอลในฮีคืนมาเอ้าไม่ดีครับมีจังหวะพลาดครับแล้วเรียบร้อยเลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำแบบโชคช่วยฮะ เป็นอองทูครับที่ซัดเข้าไปครับ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรครับ อูจ่ายบอลไปติดแนวรับโปลิศเทโรแล้วโปลิศเทโรจ่ายบอลกันพลาดครับ เป็นคอนแดเฮียที่ จะคืนมาให้ประสิทธิ์แล้วบอลเจ้ากรรมครับไปชนเสาก่อนนะโอ้โห โดนลงโทษไปเลยครับกสิเดชครับกสิเดชสิคาร์ ออกบานฝั่งซ้ายแล้วอูจะไหลไหลมาเอาถลำมาถึงที่ดาแกนควายมาสุพจน์จดจำได้ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยหูยยังครับ ยังไม่ได้ครับนึกว่าหายแล้วครับ ไหลเข้ามาด้านในครับบอลทะลักเข้าทางดาแกนแล้วควายจ่ายมา แล้วซัดด้วยซ้ายครับคนได้จบจังหวะสุดท้ายเป็นสุพจน์จดจำครับ ยังคงไม่ได้ประตูตีเสมอครับตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพลิกมาสวยแล้วสุพนัทเหมือนตาไอ้มาสเวลโรซาปั่นโค้งโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่รอดการโดนตีเสมอมาได้พอจังหวะเขาได้บุกขึ้นมาครับคราวนี้พวกเขาไม่พลาดเลยครับ พอมีโอกาสแล้วทำได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ต้องชมสุนัขเหมือนตาครับที่พลิ้วพลิกมาสวยแล้วโอ้โหซามูเอลโรซา จังหวะก่อนแกจะยิงนี่ดูเหมือนจะมีการโยกลงนิดนึงครับเป็นการดึงจังหวะให้แนวรับเสียหลักครับเนี่ยโอ้โหเสียหลักไปเลยครับ แล้วปั่นสวยมากครับ สองประตูต่อศูนย์ครับเอาเท่านั้นไม่พอบุรีรัมย์ลุยกันต่อครับโอดิวครับออกมาด้านขวาอุรองทูหลุดมาแล้วแล้วชิปข้ามหัวโอ้โห นิ่งเหลือเกินครับนึกว่าเลียวเนลเมสซี่ครับ เหมาเดียวสองประตูครับอองตู อองตูเล่นโอนิวโอนิวคืนไปที่อองตูครับ แล้วอองตูงัดข้ามหัวประสิทธิ์ไปเลยอะโอ้โหเหลือกินเหลือใช้สเปลโรซ่าบาที่โอดิวโอดิวถวายพานมาอองตูครับ โอ้ให้บอลกันไวมากฮะ ประกบกันไม่ทันครับเกมรับของโปลิศเทโร โปลิศเทโรครับ บกมาที่สุพจน์จดจำไปต่อที่ดาแกนดาแกนคืนมาสุพจน์สุพจน์ซัดเข้าไปครับเอาแล้วครับตีกันแต่ได้สำเร็จครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสามครับโปลิศเทโร บอลจุดเริ่มต้นครับ มาจากตรงกลางสนามครับให้มันมาเรื่อยๆเป็นการเล่นกันอยู่สองคนครับชิงวันถูกครับ ทางสุพจน์จดจำแล้วก็ดาแกนบอสโควิดนะสุพจน์ให้มาดาแกนดาแกนคืนมาที่สุพจน์สุพจน์จับด้วยขวาแล้วก็ซัดเข้าไปครับ เอาลุยกันต่อครับโปลิศเทโรครับ มาที่ ดาแกนบอสโควิดอีกแล้วโอ้ยยิง เกือบได้ครับดาแกน ยังไม่มีชื่อเป็นผู้สามผู้ทำประตูนะครับในเกมนี้ครับดาแกน ยิงมาด้วยขวาครับผู้ถากเสาออกไปครับ แล้วปราสาทสายฟ้าครับ บุกสวนกันขึ้นมาครับสุภโชคให้บาสเวลโรซาสเวลต่อหนึ่งหนึ่งจังหวะแล้วย้อนมาสุภโชคสารชาติไหลต่อให้สุภดัตจ่ายไปติดนิดนึงเอาเข้าทางอองตูอองตูถวายพันมาแบบนี้เรียบร้อยสิฮะ โอ้โหสี่ต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ฉีกหนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้สี่ต่อหนึ่งนี่สกอร์ถือว่าค่อนข้างขาดลอยครับ สุภโชคครับจูจาชิงวันทูกับสุนัทแต่สุนัทจ่ายไปติดตอนแรกอะบอลยังดีครับไปเข้าทางอองตูอองตูก็คืนมาให้สุพนัทครับนี่ฮะอองตูถวายพานมาสุพนัทครับที่ยืนเรียกว่าเดี่ยวๆโล่งๆตรงนั้นครับแล้วก็ซัดเข้าไปฮะ เกมแรกก็จบลงไปด้วยผลชนะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปก่อนสี่ต่อหนึ่งครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เกมครับผม ต่อกันที่เกมที่สองครับ เกมนี้ค่อนข้างมีความสำคัญกับโปลิศเทโรฮะเพราะว่าพวกเขาหลังพิงฝาครับแพ้ไม่ได้แล้วฮะแพ้ตกรอบเลยฮะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นครับ เกมเริ่มครับโปลิศเทโรครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะฮะเสื้อสีแดงฮะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับชุดสีขาวครับแทงแทงมาสุพจน์จดจำครับไหลมาด้านหน้าอุ้ยสวยครับแล้วยิงได้ใส่เรียบร้อยครับ ดาแกนบอสโควิดครับซัดขึ้นนำให้โปลิศเทโรครับออกนำไปก่อนในนาทีที่สามสิบหกครับ โอ้โหช่องตรงนั้นเนี่ยมันมีช่องเดียวครับเพราะว่าแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยืนกันเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ก็ยังเปิด เปิดช่องให้ได้จ่ายครับเป็นช่องเดียวจริงๆครับ ที่ที่จะสามารถจ่อได้แล้ว สุพจน์จดจำแกจ่ายบอลได้ค่อนข้างแม่นเนี่ยจ่ายมาทะลุถึงที่ดาแกนดาแกนก็ซัดเข้าไปสิฮะ เครื่องจักรสังหารประตูอยู่แล้วครับสำหรับดาแกนบอสโควิดครับบุกกันมาอีกครั้งแล้วครับโอ้โหโปลิศเทโรยิงเล่นยิงได้ใจครับบุกบุกขึ้นมาทางฝั่งขวายอดบ้านเสาแรกแล้วเรียบร้อยเลยครับมงเช็ดบางๆแล้วเป็นคนเดิมครับหมายเลขยี่สิบสองครับดาแกนบอสโควิด สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับโปลิศเทโร โอ้บุกขึ้นมาทางด้านขวาครับ อาศัย ลูกหยอดมาเสาแรกแล้วโอ้โหต้องต้องชมทางคนเปิดครับเปิดมาก็น้ำหนักดีแล้วคนที่ โฉบมาโขกก็คงได้ดีครับ เช็ดบางๆพอฮะโอ้โหก็ได้ประตูเลยครับเอาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปโฉกโฉกแย่งบอลมาได้ครับสเวลโรซาพลิกมาโดนสไลด์ล่วงหล่นลงไปครับเจอเถนกวาดลานครับสเวลโรซาแม่ เป็นทางด้านคอนแดฮีก็โดนใบเหลืองไปครับคนที่ไปทำฟาวใส่สเวลโรซานะครับ จังหวะฟรีคิกโอ้ดิวปั้นมาแม่กะจะเล่นเสาสองครับประสิทธิ์พดุงโชคไม่พลาด ที่เก้า ต่อให้กับอภิวัตรครับ ไมคอนฝ่ามาสุนัทสุนัทคืนมาไมคอนหลุดมาแล้วครับแล้วงัดโอ้โหแบบเดียวกับที่อองตูทำในเกมแรกเลยครับ ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ โอ้โหให้กันมาเป็นทอดๆกันแล้วชิงวันทูครับ อู้หลุดมาสวยอะแล้วแกก็นิ่งดีเหลือเกินนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ สุนัขจ่ายดีครับจ่ายมาแล้วทำให้ทางด้านไมคอนครับเล่นง่ายครับ จะยิงก็ได้จะจ่ายก็ดีครับ โอ้แต่เวลามันแทบไม่เหลือแล้วสิฮะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ กำลังจะหมดเวลาแล้วเรียบร้อยครับจบเก้าสิบนาทีครับในเกมที่สองครับเป็นโปลิศเทโรที่เอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งครับตามตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งเกมครับผม และแล้วก็ต้องมาตัดสินกันในเกมที่สามครับเกมสุดท้าย โอ้เกมนี้สำคัญมากๆครับเป็นแมตช์ตัดสินนะครับ สุภโชคสารชาติ ให้ไปที่สเวลโรซาอุ้ยพลิกมาสวยแล้วต่อที่สุนัขเหมือนตาเอาอีกแล้วครับโอ้เจ้าหนูหมายเลขห้าสิบสี่ครับสุนัขเหมือนตายิงได้อีกแล้วครับ โอ้ซัดได้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำไปก่อนในทีที่สามสิบเก้าครับสุภโชคสารชาติครับฝ่ามาสเวลโรซาป้ายต่อมาแล้วพลิกอู่จังหวะแกแตะพลิกเข้าด้านในอะทำดีมากๆครับสุนัขครับ พลิกแล้วหายครับแตะด้วยซ้ายแล้วพลิกมาแล้วฉีดยาด้วยขวาครับ โอ้โหเหลือกินเหลือใช้ครับ สุพจน์จดจำฝ่าบาดาแกนบอสวิซัดด้วยซ้ายโอ้ยชนชนเสา ไม่ได้ประตูตีเสมอครับ โปลิเทโรครับบุกลุยกันต่อ มาที่สุพจน์จดจำสุพจน์โอ้ยจ่ายตัดหลังมาสวยเหลือเกินแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหแนวรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับงงไปเลยครับ เจอการจ่ายของสุพจน์จดจำจ่ายตัดหลังแบบนี้ ไม่คิดว่าจะจ่ายในจังหวะแบบนั้นครับดิเกาโอ้โหเสียราคาครับ ช็อตนี้เสียราคาครับ อูสุพจน์จดจำจ่ายนึกว่าเมซุตโอซิลครับ ตัดหลังมาแล้วดาแกนแกก็นิ่งดีเหลือเกินครับโยกโลกเอาซะศิวรักษ์เทศสูงเนินหลงไปเลยครับ เอกชัยสำเร็จครับจอดมาเสาแรกติดดิเกาครับยังได้บอลอยู่ในจังหวะสองชิปย้ำมาอีกทีบกไม่โดนแล้วลึกลึกเข้าเบอร์ของศิวรักษ์เทศสูงเนินเกมกำลังจะจบลงด้วยผลเสมอครับแบบนี้เรียบร้อยครับต้องไปดวลจุดโทษกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ตัดสินผู้เข้ารอบต่อไปด้วยการดวลจุดโทษครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิงก่อนนะฮะ สุรัตน์เหมือนตาครับคนแรก เวงเข้ามาแล้วซัดโอ้โหไม่เข้าครับประสิทธิ์พดุงโชคเซฟได้ฮะ พุ่งได้ถูกทางครับคนแรกของเทโลพลาดเหมือนกันครับดาเกนบอสโควิด โอ้โหอุตส่าห์เซฟได้ครับแต่ก็มาพลาด คนที่สองครับรัตนากรใหม่คามีครับวิ่งเข้ามาแล้วยิงเข้าไปครับขึ้นนำไปก่อนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคนที่สองครับจาตุรงค์พิมพ์คูณวิ่งขึ้นมาแล้วยิงโอ้โหเฉียบขาดเหมือนกันครับ คนที่สามของบุรีรัมย์ครับซัมมูเอลโอ้โห โอ้ในเกมปกตินี่เก่งเหลือเกินครับแต่มาพลาดจุดโทษณรงค์จันทร์เสวกยิงเข้าไปเอาเลยครับพอทีบวยตั้มเวียงกลับมาที่โปลิศเทโรครับ คนที่สี่ครับสุชัยใจเด็ดยิงเข้ามาแล้วโอ้โห ไม่เข้าครับพลาดไปสามคนแล้วคนที่สี่ครับ ยิงเข้ามาแล้วพลาดเหมือนกันครับโปลิศเทโรก็ยังนำอยู่นะสองหนึ่งครับถือว่าได้เปรียบอยู่ครับ ผลสุดท้ายครับโอดิวครับ คนที่ห้าของบุรีรัมย์สัดเข้าไปครับสองสองครับ แล้วคนนี้ครับ สุพจน์จอจำโบเรียบร้อยครับโปลิศเทโรครับได้เข้ารอบต่อไปครับเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับติดตามความมันแบบนี้ได้ที่ Facebook และ YouTube E-League Thailand อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ